หลังจากที่ก่อนหน้านี้อำเภอวังน้ำเขียวเขาได้เปิดโปรกินทุเรียนฟรี 1 ชั่วโมงตั้งแต่ 1 มิถุนาจนถึง 30 มิถุนายนนี้นะคะถือว่าผลตอบรับดีเกินคาดค่ะตอนนี้นักท่องเที่ยวแห่ไปเที่ยวกันอย่างคึกคักบางรีสอร์ทจองเต็มแล้วเรียบร้อยค่ะ ไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวที่อำเภอวังน้ำเขียวเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะซึ่งถือว่าคึกคักเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะโดยก่อนหน้านี้ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียวได้ร่วมกับผู้ประกอบการห้องพักในอำเภอวังน้ำเขียวทั้ง 17 แห่งจัดกิจกรรมที่ถือว่าคนฮือฮาเป็นอย่างมากกับกิจกรรมที่ชื่อว่ากินหมอนนอนวังน้ำเขียวพักวังน้ำเขียวกินทุเรียนฟรีจัดโปรโมชั่นนี้ตั้งแต่ 1-30 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะโดยกิจกรรมการกินทุเรียนบุฟเฟ่ต์1ชั่วโมงเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันเสาร์และวันอาทิตย์ของแต่ละสัปดาห์เท่านั้นโดยจะมีรอบการกินเนี่ยตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะให้กินทุเรียนฟรีได้รอบละ 1 ชั่วโมงณลานกิจกรรมห้องประชุมบ้านดินวังน้ำเขียวซึ่งตั้งอยู่ริมถนน 304 ติดกับปั๊มปตท.อำเภอวังน้ำเขียวค่ะคุณผู้ชมแล้วก็จากการไป สำรวจบรรยากาศในห้องนี้ที่หอมตลบอบอวนไปด้วยกลิ่นทุเรียนเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ได้ไปสอบถามคุณลุบีแซ่พูนค่ะเป็นผู้บริหารรีสอร์ทเคียงหมอกชาเล่ในนามผู้แทนชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียวก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าสำหรับกิจกรรมที่จัดนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะเพราะรีสอร์ทที่เข้าร่วมโครงการมีทั้งหมด 17 แห่งตอนนี้บางแห่งยอดจองเต็มแล้วเรียบร้อยโดยเฉพาะช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์บางแห่งมียอดจองห้องพัก 40-50 ห้องซึ่งนักท่องเที่ยวหลายคนที่มาต่างก็ชื่นชอบในรสชาติของความอร่อยของทุเรียนวังน้ำเขียว โดยทางอำเภอวังน้ำเขียวได้คัดทุเรียนเกรดพรีเมียมค่ะซึ่งส่วนใหญ่ทุเรียนที่นำมาเสิร์ฟให้กับนักท่องเที่ยวนั้นมาจากสวนทุเรียนที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมาในแต่ละวันที่เปิดรอบให้กินทุเรียนบุฟเฟ่นั้นก็จะใช้ทุเรียนมากถึง 500-700 กิโลกรัมซึ่งมีเพียงพอแน่นอนในแต่ละวันนะคะ และในช่วงนี้วังน้ำเขียวถือว่าเป็นช่วง low season ค่ะที่พักในพื้นที่วังน้ำเขียวลดราคาถึง 50% จึงอยากจะฝากเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาดูทะเลหมอกในช่วงหน้าฝนแบบนี้อากาศดีมากๆเลยแล้วก็อย่าพลาดกับกิจกรรมกินหมอนนอนวังน้ำเขียวพักวังน้ำเขียวกินทุเรียนฟรี 1 ชั่วโมงได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 มิถุนายนนี้เท่านั้นค่ะ